เช้าที่ญี่ปุ่นในวันที่ 3 นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกัน นะฮะ เดี๋ยวไปที่ ลอสันกันเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อทานยังไงนะครับ เนี่ยสะดวกซื้อดีที่สุด นะครับ วันนี้เรามาพักที่เรียวกังกันนะครับ เราพักที่เรียวกังอยู่ 2 คืนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจักรยานให้เช่านะครับ เทียบเลยนะฮะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก เมื่อวานมาเนี่ย โอ้โห ฝนตกทั้งคืนเลย ฝนตกทั้งวันเลยดีกว่าครับ เที่ยวแบบเฉอะแฉะเฉอะแฉะเลยนะฮะ เมื่อวานก็ไปเที่ยวโอชิโนะฮักไกกันมานะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจดีย์แดงชูเรโต โอ้ เราได้เห็นภูเขาไฟฟูจิแล้ว นี่ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าสถานี kawaguchiko แล้วนะครับ นี่ เป็นไงครับโอ้โหเมื่อวานฝนยังตกหนักอยู่เลยนะครับ แต่วันนี้ ท้องฟ้าสดใสมากแจ่มเลยนะครับ เรามาปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ ยังได้เห็นหิมะอยู่บนหัวของภูเขาไฟฟูจินะครับ
จะไปไหน <laughs> จะไปไหนใช่ไหม วันนี้เราก็จะนั่งบัสแดงอะค่ะ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น one day trip อะค่ะ เราก็จะไปสถานีสุดท้ายก่อนเลยอะค่ะ เราจะไปที่โออิชิปาร์คค่ะ วันนี้อากาศดีแดดดีอะค่ะ เราจะไปดูแบบภูเขาไฟฟูจินะคะ ใกล้ๆอะค่ะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนพฤษภาปลายเดือนพฤษภาแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครจะมาช่วงนี้นะคะ ยังมีหิมะอยู่นะคะ ก็คือเมื่อวานนะฝนตกทั้งวันเลยอะค่ะ แต่ก็ยังพอเดินเที่ยวได้อะค่ะ วันนี้อะค่ะ โอ้โห แดดแรงมากเลยค่ะ อากาศดีอะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภูเขาไฟฟูจิใกล้ๆนะคะ ตามค่ะ การเดินทางของเรานะคะ เราก็ตอนแรกอะเราก็นั่งบัสแดงมาเนาะ บัสแดงมาเสร็จเราก็แบบตัดสินใจลงที่เบอร์9ก่อนที่ขึ้นไปแบบ ไปดูกระเช้าขึ้นกระเช้าไปดูแบบวิวข้างบนนะคะ ก็โอเคนะคะ พอแบบเราลงมาเนี่ยแบบคนเยอะมากเลยค่ะ เขาก็จะเปิดแบบประมาณสักถึงสัก5 โมงอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็ plan ไม่ถูกเนาะว่าเราจะต้องแบบ เอ๊ะ มาที่สถานีสุดท้ายก่อน หรือว่าแบบจะต้องเริ่มเที่ยวก่อน เราก็ตัดสินใจ ลงไปที่ เบอร์9ไปดูกระเช้าก่อน
神社では、登山者や観光のお客様の安全と健脚を祈願して、うさぎのご神体が祀られていますのよ。そして忘れてはいけないのが、たぬき茶屋名物のたぬき団子ですわね。その場で炭火を使って焼き上げる団子に甘辛いタレが絡み合って、それはもう絶品の一言。一見の価値ならぬ一食の価値ありですわ。
At the Usagi Jinja at the observation deck, the spirit of the rabbit is enshrined there to pray for the health and safety of climbers and tourists. Don't forget about the Tanuki Dango, a specialty of the Raccoon Cafe.
登っていただきますと、武田信玄の戦国広場。
Keep going, you will see the Fujiyama viewing platform. We love the magnificent view of Mount Fuji that can be seen from here. We hope you have nearly arrived. When booking, please watch your step. Do not talk and keep moving.
それではお時間が許します限り、ゆっくり山頂での
ตรงนี้เหรอคะเรา อะไรนะฟูจิอะไรนะเมา รูทเวย์
โอ้พุท อารบเวเราขึ้นกระเช้ามาเมื่อกี้นี้
ใช่
ได้เห็
เห็นนิดๆใช่ตรงนั้นไงที่เขาชอบมาสาราคังกันอะตรงนั้นอะตรงกระต่ายตรงนั้นอะเออ
น fuji อยู่เสี้ยว อ่า
ก็นั่งกระเช้ามาดู fuji ค่ะแต่ก็ไม่เห็นหรอก เห็นหน่อยๆแต่เดี๋ยวอันนี้จะขึ้นไปข้างบนที่เขามีชิงช้าอยู่ด้านบน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับนี่
แล้วข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไร
ยังไม่รู้เลยไม่เคยขึ้น รู้ได้ไง ยังไม่รู้เลยแต่รู้ว่าหอบ
เห็นเขาขึ้นก็เลยขึ้นมา
แต่วันนี้เรามาเที่ยวนี่เนื้อตัวสะอาดนะ <laughs> เมื่อวานนี้โอ้โห ยังกับอยู่ไทย
ไม่
ไม่อะ
เหมือน
ไม่เหมือน
ฝนอันนี้เขาเดินเที่ยวได้
อ๋อฝนกับเม็ดเล็ก แต่บ้านเราฝนเม็ดใหญ่
มันไม่ใช่ฝนอย่างเดียวดิ
ฮะ
มันมาพร้อมลม มันมาพร้อมลมพร้อมฟ้า
请从边上拿。 Please wait in three rows and proceed one step at a time behind the person in front of you. Thank you for your cooperation. 从前面的乘客开始，逐步前行，排成三队等候，请各位协助。
富士山はいかがでございましたか？
Did you enjoy seeing Mount Fuji from the top of the mountain?
富士山は一年を通じ紅葉や雪化粧など季節ごとに彩りを変えますのよ。その時々の表情で皆様をお迎えいたしますわ。kawaguchiko へお越しの際はまた、今日とは違う富士山をぜひお楽しみください。
Mount Fuji changes color with the seasons, with the autumn leaves and snow. I'm sure you'll be greeted with a different expression next time. Recommend the Lake Kawaguchiko sightseeing boat Appare, which is only 3 minutes on foot from here.
戦国時代の武田信玄をモチーフとした純和風の船での優雅な湖上遊覧のひとときは、きっと皆様にもご満足いただけることでしょう。
You can enjoy an elegant lake.
อยู่ที่สวนโออิชิปาร์ค
ตอนนี้เราอยู่ที่โออิชิปาร์คนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นฟูจินะครับ เพราะว่าเมฆบัง
ข้างในก็มีเดี๋ยวเดินไปนั่งข้างในดีกว่า
ฮะ เดินไปเดิน
อ๋อนู่นสถานีตรงนู้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลกันมากนะถ้าเรามีเวลาเราปั่นจักรยานก็ได้นะ
โอ้โห
แต่มันก็แบบค่าเช่าจักรยานก็แพง
ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่าง
ส่วนมากเขาจะฮิตมานั่งกินไอติมกัน นี่เดินเข้าไปในสวนเนี่ย แล้วเขาก็จะมีทางเดินสวนน้อยๆออกไม่ให้เข้า ต้องเข้าทางนู้น
ไอติมอันนี้นะ500 เยนนะคะ
เป็นไรเป็นรสอะไร
สีเขียวอันนี้องุ่น อันนี้อะค่ะบลูเบอร์รี่อะค่ะ
อ๋อ ไม่ได้สีเขียวมัทฉะใช่ไหม รสชาติดีป่ะ
อืมอร่อยเลย
เหรอ มันเป็นไอติมแบบไหนอ่ะ
ก็ไอติมแบบบ้าน
แบบบ้านเราเลย
<laughs> ใช่ แต่เนื้อเขาจะแบบเนียนกว่านะ
เหรอ ไม่เหมือนบ้านเนื้อเนียน
ไม่เหมือนเนื้อกะทิค่ะ
เหรอ ตักไปแล้วไอติม
อันนี้อันหนึ่งก็จะแบบได้สองรสชาติค่ะแล้วเลือกรสชาติเดียวก็ได้ตอนแรกจะเอามาริลาค่ะวานิลาแต่แบบ บ้านเราก็มีปะอย่างนี้ดีกว่าเนาะอืม
เออ
อันนี้นะคะราคาค่ะ500 เยนก็125 บาทค่ะ หรือ120บาท
<laughs> ประมาณนั้น
อืมใช่ มื้อกลางวันนะคะ
<laughs>
ถามว่าอิ่มปะ เดี๋ยวเดินไปข้างในอะ
เอาไปดูที่มีอะไรบ้าง โอ้คนก็ตกปลาใช่ไหม ในนี้นะครับจะเป็นสวนโออิชิปาร์คนะฮะ โออิชิปาร์คนี่เขาก็จะมีพวกโชว์ดอกไม้นะ จะเป็นพวกดอกอะไรดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบ ดอกอะไรเนี่ยหน่อย
ไม่รู้
ใช่มอสป่ะ อะไรนะที่ชื่อฝรั่งฝรั่งอ่ะ
ดอกเดซี่เหรอ
ใช่เดซี่ป่ะ ไม่ใช่
ใช่
ในนี้เขาก็จะมีคนดูแลต้นไม้ คนดูแล ดอกไม้นะครับ ในส่วนโออิชิปาร์คนะครับ ซึ่งเป็น contrast กับนักท่องเที่ยวมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็เดินเที่ยวเดินชม คนดูแลเขาก็จะดูแลนะครับ เพื่อให้มีดอกไม้ให้เราได้ดูกันนะครับ เขาก็จะมีดอกไม้อยู่หลายสายพันธุ์นะครับ ตัดแต่งกิ่ง กิ่งไหนมันเริ่มไม่ดีเขาก็เริ่มตัดออกละ เพื่อรอกิ่งใหม่ออกมา
เอาข้าวมาแกง
หม้อข้าวหม้อแกงลิง
ลิง
ใช่ไหมใช่หม้อข้าวหม้อแกงลิงไหม เราก็เรียกไม่ถูกนะ ต้องอะไรหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เราอยู่ในสวนโออิชิปาร์คค่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันแคบๆ มีแค่สวนแบบดอกกุหลาบอะไรอย่างงี้นะคะ แต่คือข้างในค่อนข้างกว้างค่ะ ไม่ค่อนข้างค่ะ กว้างเลย เดินเมื่อยเหมือนกัน มันก็จะมีเป็นโซนไปอะค่ะ มันก็จะมีเป็นพวกแบบคาเฟ่ค่ะ ร้านน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปนๆกันไปอะค่ะ ก็เขาจัดสถานที่ได้แบบสวยอะค่ะ ใช่ แต่วันนี้ค่ะ คงไม่มีโอกาสได้เห็น ภูเขาไฟฟูจิแล้วล่ะค่ะ
เพราะเห็นตอนเช้ามาแล้ว
อืมใช่ใช่
แล้วก็ตอนนี้ก็เมฆก็จะมาเรื่อยๆ
เออมันเข้า concept เลยค่ะที่แบบตอนแรกเราก็ไม่เชื่อนะว่าแบบว่าเออเฮ้ยเห็นแล้วก็ต้องเห็นได้ทั้งวันสิอะไรอย่างเงี้ยเออที่เขาบอกว่าภูเขาไฟฟูจิขี้อาย <laughs> ขี้อายจริงๆเพราะแบบรอบๆนะคะก็ภูเขาเยอะอยู่ค่ะแต่เห็นชัดเจนทุกลูกเลยแต่ถ้าแบบ ถ้าได้เห็นนะโหประทับใจอะค่ะค่ะตอนนี้เราก็นั่งพักเหนื่อยเนาะ
มันอยู่ในโซนที่เป็นแบบรวมคาเฟ่ของสวนโออิชิปาร์คอะ
ใช่ค่ะก็จะมีทั้งแบบ เออ
ร้านน้ำต่างๆร้านขนมร้านอะไรแต่ไอติมที่นี่อร่อยนะ
ไอติมที่นี่อร่อยอะค่ะก็ ปกติอะค่ะด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะก็ราคานี้แต่อร่อยอะค่ะมันแบบ มันละมุนมาก อร่อย ใส่อีกแท่งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ก็คือถ้าแบบรสชาติที่ขายดีอ่ะก็จะหมดอะค่ะ เราก็ซื้อรสชาติอื่นๆ เพราะคิดว่าน่าจะอร่อยทุกรสชาติแหละ แล้วสถานีต่อไปเราจะไปไหนอะคะ เปลี่ยนเรื่อง เพราะเราค่อนข้างที่จะเดินครบแล้วนะ
น่าจะ17 18มั้ง
ใช่ อ๋อแล้วเนี่ย
เอ๊ะ 10
17 17เราคิดว่าถ้าแบบเราจะไม่ผิดนะ มันน่าจะปิดหรือเปล่าอะคะที่คุณบอกว่ามันเป็น
อืม
อะไรอะเราก็จะมีพี่ที่แนะนำมาค่ะว่าให้ไป Museum Music
มี ไม่มันดูใน มันดูในนี้มันปิด
อ่าฮะ
แต่น่าจะไป16มั้ง
หมายเลข16ค่ะ
16
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เพราะเรากะเหรี่ยง เข้าเมือง
ลงมามั่วๆไปงั้นแหละ
<laughs>
ก็จะบอกว่า คือ จะพูดว่าไงดีอะก็เหมือนแบบถ้าตรงไหนดังอะก็มีคน ถ้าตรงไหนไม่ดังอะ ก็ไม่มีคน <laughs> เนาะ
เออ อ่า <coughs>
อันนั้นจะ
เราไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เขามีรูปให้ดูอยู่นี่ เราเดินตามรูปไปเลย
เจดีแดงทานดี
มีสวนผักเขาดูดิ
โอ้ยโหไอ้ไม่มีมือไอ้นี่เลย
ไป
ผักบ้านเราเลย
นี่ขนาด มาหน้าที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวนะเนี่ย คนยังเต็มเลย
คือเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติว่าอากาศดีอ่ะเขาก็จะออกเที่ยวกันแต่ถ้าฝนตกอ่ะบ้านใครบ้านมัน
อ่า <laughs>
ใช่
นี่ตรงนี้ร่ม
ก็จะบอกว่า ก็จะมีคนบ้าเท่านั้นแหละ
<laughs> เราสองคน <laughs> เวลา
กี่โมง
บ่ายสอง อันนี้เรากินข้าวเที่ยงโดริยากิ
ไม่ใช่ทาโกยากิ
อะไรเหรอเออทาโกยากิเราก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะเราก็ไม่รู้อ่ะ
สามลูก
ดูดิชิมดิชิมดิเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะให้ดูก่อนให้ดู
ไส้ปลาหมึกค่ะ
อืม
แต่ แป้งโคตรเยอะเลยค่ะ ดีไม่ซื้อดังโงะอีก
เออดังโง่ไม่กินแล้วเมื่อวานวันนั้นกินแล้ว เฉย
เออ คือจริงๆแล้วกลัวร้อน
ญี่ปุ่นเขาจะมีกี่รสอะไรนะ
หวานกับเค็ม
หวานและเค็ม
ใช่ หวานกับเค็ม
อืม
แค่สองรสนั้นเท่านั้น
อืม
เราก็จะแบบ กินแบบ
รีบ
เออ ก็กินให้มันอิ่มๆแค่นั้นอะเนาะความอร่อยไม่มีเนี่ย คือมันร้อนอะแล้วเราก็จะแบบ แล้วพอ
ๆบ้านเราอร่อยกว่านะ
โอ้โฮอาหาร ประเทศไทยนี่แบบ อร่อยสุดแล้ว อันนี้ก็แป้งค่ะ
ยังไงรสชาติ เหมือนบ้านเราไหมเหมือนทาโกยากิบ้านเราวะ
จะบอกว่าไม่เคยกินอะแต่เขาแบบ ทำไมเขาชอบกินแป้งเนาะแต่ทำไมเขาไม่อ้วนกัน
อืม อืม
อืม
โอเค
น่าจะ
ไม่รู้อ่ะ ก่อนจะไปอะไรนะ พุด อะไรนะที่ เลยอ่ะ อะไรนะ ที่อยากจะไปอ่ะ
ภูกระดึง
ภูกระดึงเดินนี่ก่อน <laughs>
ไหวดิแค่นี้เอง
อ่า
เกือบถึงแล้ว
อืม ถ้าไม่ไหวนี่อายคนแก่เขา
แต่เมื่อกี้เสียเวลาเดินอ้อม เปลืองแรงไปตั้ง10 นาทีได้นะ
อืม
แต่บันไดเขาแบบถี่มาก
อ่า
ใช่ แล้วแบบ ต่อมานะไม่เห็นเลยอ่ะนี่ได้นิดนึงแล้วค่ะได้นิดนึงแล้ว
ดูได้ดูได้
แต่แบบคนเยอะนะคะคนเยอะนะแต่แบบเงียบนะเหมือนแบบมี เป้าหมายอะเนาะแต่ละคนอะดูดิ
เออ มีเป้าหมายเพื่อที่จะดู ฟูจิซัง
เผื่อไปเออ <laughs> ใช่ป่ะเจ๊
แต่ฟูจิก็ให้ดูนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออใช่ ก็ยิ้มได้นะ <laughs> ต้องตอนเช้าใช่ปะเนอะ
<laughs> เออตอนเช้าเลย
ใช่รอมานานแล้ว
ลุ้นกันน่าดูเลยใช่ไหม ตอนนี้เราก็อยากจะกลับ kawaguchiko
ทำอะไรคะ
เรียกว่ารดน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล
โอเค